สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับผม ก็นะครับในคลิปนี้เนี่ยมีตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมขององค์หญิงหรือเจ้าหญิงสามคนนะครับผมในเมืองชั้นนอกอะเนาะก็คือโมรันนั่นเองนะครับผมในวันนี้เราจะมาหาเธอกันนะครับแหมเจ้าแม่แห่งวงการเมืองชั้นนอกคนสุดท้ายมาแล้วนะครับผมผมมีสองคนแล้วนะครับ มีซากุระและหนึ่งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอยู่นะวะ ผมจำได้ว่าผมเปิดเธอมาได้นี่ไงใช่ ผมมีซากุระแล้วนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะมีซากุระโมรันแล้วก็แป๊บนึงนะจำชื่อไม่ได้ว่าแม่งคือแทบไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะครับผมก็เพราะว่ามันเป็นตัวละครเฉพาะทางเกินไปอะเนาะ เอ๊ะแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงโรซาน่าใช่นะครับผมผมมีซากุระแล้วก็โรซาน่าแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเปิดหาโมรันกันนะครับ คนสุดท้ายแล้วของเมืองชั้นนอกดูซิว่าจะออกใครหรือเปล่านะครับผมในคลิปนี้เนาะ อ่ามีอะไรเปิดก่อนไหมเอ่ยตัวฟ้าไม่มีนะครับตัวตู้เฟนอ่ะตู้เฟนก่อนละกันนะครับผัดเกลือไป ดูหน่อยซิว่าจะให้อะไรผมบ้างนะครับ โอ้โห เอาละวันนี้กูดวงดีชัวร์ตู้เฟน สองเปอร์เซ็นต์ นะตู้เฟน เอส อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ ยังให้ผมเลยเอ้าวันนี้มากับดวงเว้ย มาตัวละครอะไรเอ่ย
ソルジャーイーグ、ソルジャーオール、ソルジャーオール。ただいまより合流します。
โอเคนะครับผมแจ็คเคิล แจ็คเคิลผมสามดาวหรือยังวะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ก็น่าจะใกล้แล้วมั้งเพราะว่าผมเปิดได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผม
ソルジャーごめん、ソル、よろしくお、次はいい？
โอเค
だったらこの注射打ってみたい。
บอกเลยนะว่าเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องนิเกตเนี่ยบอกเลยหลังจากนี้เนี่ยแม่งดีมากแม่งบอกเลยนะแต่เนื้อเรื่องตัวละครแม่งดีทุกตัวเลยนะเว้ยเอาจริงๆนะครับผมแล้วก็ดูแอนิเมชันดิแบบเท่โมรันเท่มากนะครับแอนิเมชันที่กด ulti และดูผมน่าผมเห็น infinity เมื่อกี้ปะผมคิดว่าหลังจากกดใช้ ulti ของโมรันไปแล้วนะครับผมน่าจะได้กระสุน infinity มาเว้ยเพราะว่ามันมี infinity ขึ้นไง ก็เอา กี่ multi ดีในคลิปนี้ผมขอคิดก่อนนะเอาสักสามดีไหมหรือสองดี อันนี้แบบอยากเก็บอยากเก็บตั๋วลุงไว้อะดีเพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับผมตู้พิวกิมเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ต้องใช้งานแล้วแหละนะครับผมหลังจากนี้เนาะผมเชื่อว่าพิวกิมหลังๆเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยที่เป็นตัวละครใหม่นะครับผมน่าจะเก่งโคตรๆเลยนะเราควร ดองเพชรดองเพชรแล้วก็ดองตั๋วลุงไว้นะครับผมเพื่อที่จะเปิดหาตู้พิวกิมในอนาคตนะเนาะ อ่างั้นตั้ง limit ไว้ก่อนละกันนะครับผมสักสาม multi แล้วกันในคลิปนี้นะครับผมที่จะเปิดหาโมรันเนาะที่เพราะตั้งสาม multi ก็เพราะว่าเห็นแอนิเมชันสวยดีนะครับผมก็เลยอยากได้เนาะอ่ามางั้น multi แรกนะครับผมท่านผู้ชมไป เจ้าแม่คนที่สามคนสุดท้ายแล้วต้องได้หรือเปล่า มายืนคู่กับซากุระแล้วก็โรซาน่าเนี่ย ทองไหม ทองไหมค่อยๆค่อยๆมือฉันค่อยๆค่อยๆขยับ ค่อยๆค่อยๆไอ้ อ้าย อ้าย ม่วงซะงั้นนะอะไรวะเนี่ย ตู้เป็นอุตส่าห์ทำได้ดีนะมี fake ไหม fake ไม่ อืมเอาเข้าไป อาการหนักงานนี้ห้าม่วง เอ้ย
ソルジャー。
ไม่โอนะเนี่ย
おじさん、ソルジャー、火力の伝道
ตู้เฟนอุตส่าห์ออกให้
火力の化身。
คิดว่าน่าจะดวงดีนะวันนี้แต่อ่ามันไม่มาเหรอวะ
それがまさしく私、
ตู้เฟนขนาดขนาดตู้เฟนยังให้เลยนะเว้ย ต้องให้ดิ rate up อ่ะสองเปอร์เซ็นต์นะใช่ไหมเนี่ย rate ตั้งสองเปอร์เซ็นต์ต้องได้อยู่แล้วนะครับผมโมรันนะ เชื่อเว้ยว่าต้องได้จริงๆ วันนี้มากับดวง มา ค่อยๆ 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 ขึ้น ค่อยๆ ขึ้น ทองไหม ทองไหม มา โอเค มาแล้วทอง ลุ้นกันนะครับผมว่าใช่โมรันหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชม มา ทองมาแล้ว โมรันและจะดีมากนะครับผม โอ้ โอเค อยู่หลังๆอยู่นะ
お
ลุ้นกันนะครับว่าใช่ไหม
なんだ
โมรันผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่บริษัทไหน อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับผม ผมจำไม่ได้แบบ อ่านลุ้นกัน เทล่าเหรอ เทล่าเปล่าวะ อันนี้ อันนี้จำไม่ได้
ボタン界のボス、モランだ。
บอกแล้ว ผมบอกว่าอะไร บอกแล้วว่าวันนี้ผมมากับดวงเว้ย ถ้าตู้เฟนแม่งออก เอส อาร์ ให้ผมอะแสดงว่าตู้ rate up อะมันก็ต้องออกให้ผมเว้ยท่านผู้ชม อย่างที่พูดไว้เลยว่าวันนี้ผมมากับดวงนะครับผม มันไม่ได้ยากเว้ย it's easy bro โคตร easy แหม
よろしくお願いいたします。
เรียบร้อยนะครับ ราชินีองค์สุดท้ายแห่งเมืองชั้นนอกนะครับผมโมรันเนาะ อ่ะ เอาไป link skill link level ก่อนแล้วกัน แหม ให้มันได้อย่างนี้สิวันนิเกะแม่งไม่ใช่เล่นกูหมดตัวเหมือนแบบแอนแล้วก็ลูปีคิดมัดนะแม่งเล่นล่อกูหมดตัวกูโคตรโกรธเลยตอนนั้นนะแม่งเลยเป็นไรไม่รู้นะสองตัวละครตัวเนี้ยไม่คิดจะออกให้ผมเลยแต่ตัวอื่นแม่งออกให้ผมบ่อยมากเลยนะเว้ย เอ๊ะ เอ๊ะเอออยู่นี่ตกใจนึกว่านึกว่าหายไปไหน ปกติทองอยู่ข้างบนนะครับผมอ่ะ link level แล้ว อืมต้องคิดก่อนนะครับว่าเดี๋ยวต้องไปดู tier list อะจริงอันนี้ขึ้นอยู่กับ tier list เลยนะครับผมว่าว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับผมถ้าสมมติว่าน่าใช้มากๆแล้วก็ก็อาจจะมาปั้นเล่นก็ได้นะครับผมบางทีนะเออ โลซาน่าซากุระแล้วก็โมรันสามคนนี้เล่นทีมเดียวกันได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเล่นได้เล่นได้หรือเปล่านะแต่ก็ต้องลองดู ถ้ามันเล่นด้วยกันได้นี่คือแบบโคตร perfect team อะบอกเลย แล้วก็ใส่แบบลิตเตอร์แล้วก็ อ่าใครก็อีกคนเนี่ยแบบยังไงก็ต้องมีลิตเตอร์แต่ไม่ต้องมีมั้งเพราะว่า burst หนึ่งไงอืม ไม่รู้ดิ ใส่ใครไปดีอะ เซนตี้เหรอ อ่าซากุระ burst อะไรวะ จำไม่ได้โรซันน่า burst อะไร โมรัน burst หนึ่งซากุระ burst หนึ่ง burst หนึ่งโอเค บอกเลย เล่นด้วยกันไม่ได้แน่นอนสามคนนี้แม่ง burst หนึ่งสามคนคุณ ราชินีแห่งเมืองชั้นนอกกูเป็น burst หนึ่งหมดเลยเหรอกูถามจริง โอ้โหกะจะเอามาเล่นด้วยกันซะหน่อยนะครับผมแต่กลายเป็นว่า burst หนึ่งทั้งหมดเลย อย่างนี้กูจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้ตายละ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าในคลิปนี้ดวงดีไปนะครับก็นิเกะ ถ้าดวงดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจะดีใจมากเลย จะขอบคุณด้วยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าผมไม่อยากเกลือเลยนะเป็นนิเกะเพราะว่าเป็นเกมที่ผมแบบเติมไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมอ่ะ มีอ่ะแป๊บนึงนะใส่อุปกรณ์ให้ก่อน
どうして吹い
ตอนนี้ก็กำลังไล่ทำอุปกรณ์ โอ แอล อยู่นะครับผมเพราะว่านะ โอ แอล แม่งของดีจริง โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้นะครับผมท่านผู้ชมนิเกะตัวละครตัวหน้าจะเป็นตัวละครอะไรแต่ถ้าให้ผมเดานะเว้ย น่าจะเป็นพิวกิมตัวใหม่ น่าน่าจะมาแล้วแหละนะครับผมพิวกิมตัวใหม่นะถ้าให้ผมเดาณตอนนี้นะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะใช่หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ไม่รู้ดิว่าจะเอาบริษัทไหนมาอีกนะครับผมก็ต้องรอดูตามในเรื่องนิเกะต่อไปนะครับผม ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ